สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพนะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานั่นก็คือพี่ต๋องร้อยเอ็ด บ้านจันทรสนธินะครับสนใจในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด ห้า แปด หก นะครับในคลิปนี้ขอนำคุณผู้ชมมา พบกับรุ่นสมเด็จหกพิมพ์รวยนะครับก็เป็นพิมพ์ ทรงหนุมานนะครับในคลิปนี้นำ พิมพ์ทรงหนุมานเนื้อ ผงดินเผาโบราณอุดผลมวลสารนะครับขององค์หลวงปู่นะครับเป็น พิมพ์ดินเผาอุดผงมวลสารนะครับของ องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับที่จำนวนการจัดสร้างที่ สี่พันห้าร้อย องค์นะครับวันนี้มีโอกาส นำมา ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับเพื่อเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่ ศิลาสิริจันโทและก็เพื่อเป็นการแนะนำ วัตถุมงคลที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกองค์หลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ในรุ่นสมเด็จหกพิมพ์รวย เป็น พิมพ์ทรงหนุมานนะครับเป็นเนื้อผง ดินเผาโบราณ ที่อุดผงมวลสารขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทจำนวนการจัดสร้าง สี่พันห้าร้อย องค์นะครับนำมาให้ทุกท่านได้รับชมได้ร่วมพิจารณาในวัตถุมงคล แท้ๆขององค์หลวงปู่นะครับนี่ก็เป็น ขอบตัดนะครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งด้านบนก็จะมีการ อุด ผงมวลสารของ องค์หลวงปู่นะครับก็อยู่ด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเป็นการ ต่อโค้ด นะครับในสมเด็จหกพิมพ์รวย เป็นพิมพ์ทรงหนุมาน วันนี้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับใน เนื้อผงดินเผาโบราณอุดมวลสารของ องค์หลวงปู่ที่จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย องค์ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมร่วมพิจารณาในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท